สวัสดีตอนมันมืด ที่ 21 พฤษภาคม 2565 ได้สั่งไฟ สปอตไลท์ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ แล้วเราจะมาแกะดูข้างในนะครับว่า มันจะเป็นยังไงข้างใน เพิ่งซื้อมายังไม่ได้ใช้ อุปกรณ์ของแถม ได้แผงมา พร้อมสายยาว 3 เมตรหรือเปล่าไม่รู้ มีแผง มีโคมไฟ แล้วอุปกรณ์น็อตยึด สำหรับติดตั้ง เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างใน เราจะมาดูแบตเตอรี่ของมันนะครับถ้าเกิดว่ามัน เราจะดูว่าแบตเตอรี่มันขนาดยังไงขนาดไหน ดูว่ามันจะใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับ พอดีว่าแกะ น็อตออกไปเรียบร้อยแล้วเราจะ แงะออกให้ดู มันก็จะมีน็อตประมาณ 8 ตัว มีน็อตข้างหลัง 8 ตัว แล้วเราจะ เปิดฝาหน้าออก เปิดมาแล้วก็จะเป็นอันเนี้ย ด้านหน้าก็จะเป็นกระจก ที่อะคริลิกครับ ใสๆนะ ทีนี้เราก็จะมาดูแบตเตอรี่นะครับ จริงๆก็ตั้งใจว่าจะ เพิ่มแบตเตอรี่ให้มันนะครับ แล้วเราจะมาดูข้างในว่ามันมีแบตเตอรี่กี่ก้อน ชื่อช่องก็บอกแล้ว แกะตัดดัดแปลงครับ หลุดแล้ว มันจะมีโคมข้างหน้านะครับแปะไว้กับ หลอด LED นะครับอ๋อ LED ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับเป็นแบนอ๋อแบตเตอรี่มีอยู่ก้อนเดียว โอ้ ดูรูปทรงแล้วนะครับดูข้างหลังน่าจะมี2ก้อน แต่ใส่แบตเตอรี่มาก้อนเดียว แบบนี้มันก็คงจะไม่ถึงสว่าง
สวัสดีค่ะแม่แม่
เราจะลองเปิด ไฟให้ดูนะครับ ว่ามันสว่างหรือเปล่า อ๋อ จริงก็มันก็ใช้ได้อยู่นะโอเคอยู่ นะ แสงสว่างก็ใช้ได้อยู่ ข้อเสียคือมันมีแบตเตอรี่ก้อนเดียว ทำยังไงมันจะถึงสว่างมันไม่คงจะไม่ถึงนะครับ เต็มที่ก็30 นาที ไฟก็เริ่มหรี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มแบตเตอรี่ให้มันนะครับ มันมี3โหมดนะ โหมดแรกก็จะเป็น สว่าง 100% แล้วก็ ถ้ามีคนเดินผ่านมันก็จะหรี่ลงนะ จะมีเซ็นเซอร์ของมันอยู่ <coughs> แล้วก็โหมดที่2ไอตัวนี้ น่าจะ 30% แล้วอีกโหมดหนึ่ง สว่าง 100% สว่าง 30 แล้วก็ ปิด เดี๋ยวจะมาดูว่า จะเพิ่มแบตเตอรี่ให้มันตรงไหนดี แล้วก็จะมาต่อ แบตมาจากด้านนอกนะครับ ตอนนี้จะ ต่อแบตเตอรี่มาจากด้านนอกเพิ่มเข้ากับขั้วตรงนี้เลยนะ มันจะมีขั้วแบต บวกลบอยู่นะ เราจะต่อแบตเตอรี่มาจากด้านนอก โดยการเจาะรูเข้าไปข้างหลังนะแล้วก็สายไฟสอดไปด้านนอกเพราะว่าแบตเตอรี่ ที่ผมทำเอาไว้มันก้อนใหญ่มากเดี๋ยวจะมาให้ดู แบตเตอรี่ของผมมันก็จะเป็นแบบนี้ คือ แพ็คนี้ประมาณ 42 ก้อนนะ ชาร์จไฟ ได้2ระบบ ชาร์จเก็บนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น วงจรแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นสายต่อแผงโซลาร์เซลล์ แผง6โวลต์นะครับ6โวลต์5วัตต์ นะครับ จะเป็น ขั้วบวกขั้วลบ วงจรมันอยู่นี่นะครับวงจรซื้อมาใส่ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ต่อแผงโซลาร์เซลล์ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จมือถือนะครับ ชาร์จไฟบ้านก็ได้ มันจะมี LED ขึ้นอยู่นะ แล้วก็มี ข้างล่างอีก ส่วนตัวนี้มันเป็น power bank เก่านะครับ <coughs> ผมจะเอา มีไฟติดอยู่2ดวง แบตเตอรี่มีไฟ2ขีด สามารถชาร์จมือถือได้แล้วก็ ต่อไฟแสงสว่างได้นะ มันอาจจะดูเทอะทะ ใหญ่ไปสักนิดนึง แต่ก็ สามารถให้แสงสว่างได้นานนะครับ เทียบดูถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งนะครับ ให้แสงสว่างประมาณ30นาทีนะครับ ถ้า42ก้อนเนี่ยมันจะให้ <coughs> ความสว่างกี่ชั่วโมงนะครับคิดเอาเองนะครับ <laughs>
ใจร้าย
เดี๋ยว ต่อเสร็จแล้วนะครับจะมา ให้ดูอีกทีนึงครับผม คลิปนี้ก็ คงต้อง ยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ